ปัญญา ดุจดัง ดาบเพชรใครผู้หญิง ที่จะช่วย ให้ปัญญาแก่ผู้อื่นได้ อะเอามีคนชี้ อ่าเอาไหนที่อิฟอะไรมีคนชี้อิฟเอามา ออกมาหน่อยที่อิฟ ปัญญาดุจดังดาบเพชร มา อ้าวตอนนี้ เมื่อกี้ชีปุ๊กกับชีโมไม่มีครอบครัวตอนนี้ฟังจากคนมีครอบครัวบ้าง เอออาจจะมองประเด็นต่างกันไปก็ได้เอาเนี่ยเอาเอาบอกมาอันนี้ขยับออกมาหน้าเนี่ยก็ได้มาหน้าอ่าอ่าเนี่ยมาตรงนี้ เดี๋ยวไปอยู่กลุ่มผู้หญิงนู้นก็ได้เอออยู่กลุ่มผู้หญิงนู้นได้ อ่า ไหนให้ปัญญาดูดังดาบเพชรที่เป็นยังไง นี่ตอนนี้ฟังจากคนมีครอบครัว
กราบขอโอกาสหลวงตาและทุกๆคนนะคะ คือว่า คือ อีฟก็จะเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าเวลามาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลวงตาแล้วก็พี่ๆก็จะบอกว่าแบบ เหมือนเรา ยึดพ่อแม่ ยึดแฟน ยึดกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เหมือนคิดว่าเฮ้ยถ้ามาวัดบ่อยๆก็ ไม่ได้ยึดขนาดนั้นหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนประมาทไม่ได้ ไม่ได้สังเกต สังเกตจริงๆว่ามันมีเรื่องอะไรในใจอยู่ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นมันก็หมกมุ่นว่าจะเอาตัวเราเป็นนิพพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ไอ้ปัญหาที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยไม่เห็นจนพอมันมีความเปลี่ยนแปลง ในสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้เออเรากับแฟนอาจจะทะเลาะกันอะไรเงี้ย พอมันทะเลาะกันขึ้นปุ๊บเราก็แบบเหมือน เดือดเนื้อร้อนใจแบบอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย แบบจะต้องทำยังไง เฮ้ยฉันมาปฏิบัติธรรมแบบเกือบทุกอาทิตย์นะ ทำไม มันยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้ว มันก็เลยแบบอยากจะให้ปัญหาเนี้ยมันหายไป เพราะว่ามันเข้าใจผิดว่า เฮ้ยถ้าเข้าใจธรรมแล้วเนี่ย ไม่ว่าแฟนเราจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็จะแบบสงบสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบเออเพราะว่าเราไม่ได้ยึดเขาแล้ว เขาจะพูดอะไรมาเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยด้วยความที่พอธรรมชาติ ที่มันบีบคั้นเปลี่ยนแปลงแล้วตะกอนมันก็จากที่นอนอยู่อะ มันก็แบบขุ่นขึ้นมา คือมันแบบเหมือนเห็นเป็นภาพว่าเหมือน ตู้ปลาแบบโดนเขย่าแล้วตะกอนมันฟุ้งฟุ้งฟุ้งเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราก็พยายามจะเอาธรรมที่หลวงตาสอนทุกอย่างเนี่ยเพื่อมาทำให้เราอะสงบขึ้น เราก็ ค่อยๆทำทีละอย่างเลยอ่ะเรื่องแรกอย่างเช่นเอ้ยเนี่ย คนเราอะไม่จากเป็นมันก็ต้องจากตายกันอยู่ดีมันก็ต้องแบบพัดพรากอะไรเงี้ยคือการทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาคือไอ้คำที่หลวงตาท่านพูดมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันมีจุดมุ่งหมายข้างในว่าฉันอยากจะรักษาใจฉันให้มันดี แต่คือตอนนั้นอ่ะมันไม่เห็นมันคือแบบว่าเอายังไงก็ได้ให้มันให้มันรอดอยู่ตอนเนี้ยอะไรเงี้ยจะไปหาหลวงตาแบบนี้ไม่ได้ แต่ละพอเรื่องแบบนี้มัน มันไม่หายยิ่งทำยิ่งร้องไห้งงนี่มันทำมันลงแก่ใจหรือเป็นอะไรวะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันคราวนี้ก็เปลี่ยนเรื่องสังขารกับวิสังขารอ่ะฉันจะใช้เรื่องนี้พิจารณาก็เดินจงกรมไปแล้วก็แบบก็เห็นความคิดเรื่องเขามันก็ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบว่า เฮ้ยมันเป็นสังขารเป็นสังขารเท่านั้นแหละอะไรเงี้ยคือเหมือนว่า คือไอ้ธรรมะที่ท่านพูดแล้วเรามาพิจารณาคือธรรมะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่เห็นว่าทุกอย่างอ่ะมันทำเพื่อรักษาความเป็นตัวเราเพราะเราคิดว่ามันมีตัวเราจริงๆแล้วใจเราอ่ะมันโดนกระทบ จากเรื่องนั้นคือมันมันเห็นทุกอย่างเป็นอัตตา หมดเลยทุกอย่างเป็นจริงเป็นจังหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ จริงๆคือไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือว่าสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีทางที่มันจะคิดตรงกันหมดอยู่แล้วคือมันก็ มีความคิดเห็นต่างกันแล้วมันก็เออเป็นเป็นการกระทบกระทั่งเป็นพลังงานอะไรอย่างนี้กันคือมันก็มันก็เป็นของมันแบบนั้นแต่เราอยากจะให้เราดีตลอดเพราะว่ามันเหมือนมีทิฏฐิของแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าฉันมาส่งการบ้านหลวงตาฉันจะต้องแบบพิจารณาอันนี้ให้ขาดอะไรเงี้ยคือมันมันเหมือนแบบเห็นทุกอย่างเป็นตัวตนหมดเลยแต่ว่าในวินาทีนั้นน่ะมันก็คือแบบว่า ธุลีที่แบบมันอยากจะเป็นจักรวาลแต่มันไม่ใช่อ่ะมันก็มันก็เป็นได้แค่นั้นคือมันหมกมุ่นแต่กับเรื่องตัวเองจนแบบลืมไปว่าเออตัวเรามันก็ไม่มีทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเสร็จแล้วแบบพอถ้าเราตายทุกอย่างมันก็หายมันคือมันแต่ตอนนั้นอ่ะมัน คือเข้าใจเวลาเวลาจะใช้ชีวิตไปทำงานอะไรได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นความเข้าใจผิดหมดเลย พอมันคิดว่ามันมีเรามีจิตเราคราวนี้มันก็เป็นโดมิโนทุกอย่างมีหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะคือว่า คืออย่างของอีฟอย่างเงี้ยคือมันก็จะชอบชอบในเรื่องธุลีในจักรวาลเราก็จะโยนิโส เรื่องนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็กลับแล้วเหมือนแบบคอยดูว่าอ๋อไอ้ที่ทำนี่คือเพื่อเพื่อรักษาใจให้มันบริสุทธิ์หรือเปล่ามันมีจุดมุ่งหมายอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าพอมันหลงปุ๊บว่ามันมีเราอ่ะคราวนี้มันก็จะมีเราจริงๆแล้วเรื่องทุกอย่างเวลามันเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าทำไมเรา control มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากอยากที่จะควบคุม ตัวเราเองจิตใจเราเองคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องกิจการอยากจะให้มันเป็นไปในแบบที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยคือมันลืมหมดเลยว่าแบบ เอ้ามันก็แค่ธุลีในจักรวาลนี่หว่าอะไรเงี้ยค่ะ
สาธุนี้มุมมองของผู้หญิงที่มีครอบครัว สุดยอดแต่ละคนสุดยอด อ้าวใครอีก ผู้หญิงมุมมองผู้หญิงที่มีครอบครัว ปัญญาดุจดังดาบเพชรใคร ที่มีครอบครัวแล้วสามารถเอาตัวรอดได้ ใครอีกเสนอชื่อมาสิ หมอบีมีคนมองหน้าหมอบีอ้ามาหมอบี ออกมา ไหน ดูสิ ผู้หญิงย่อมเข้าใจในผู้หญิง หรือผู้หญิงไม่เข้าใจในผู้หญิงลองดูสิ ความคิดของผู้หญิงนี่ซับซ้อนเนาะ อ่าเนี่ยเนี่ยจะได้ไม่ต้องบังหน้ากันนี่หมอเบียร์วันนี้กระเทบวันนี้
กับ
จะได้ไม่ต้องบังหน้าเพื่อนอ่า
กับขอโอกาสหลวงตาค่ะขอโอกาสนะคะ คือคงไม่ใช่ผู้หญิงอะค่ะ <laughs> คงไม่เกี่ยวกับเพศหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคืออันนี้ขออนุญาตพอดีทำงานด้านนี้ด้วยเนาะมันก็จะถ้าเป็นในเมืองนอกเนี่ยก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่เขากล้าที่จะเปิดเผยความทุกข์อย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะ แต่ว่าพอแบบ เออพอเป็นคนไทยอย่างเงี้ยก็แปลกดีมากันทั้งคู่ป่วยทั้งคู่ผู้หญิงรับยาได้ผู้ชายบอกว่าฉันไม่มีปัญหา <laughs> ฉันไม่ขอยาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ดังนั้นดังนั้นพอแบบเออมันเกี่ยวกับเพศไหมเมื่อก่อนตอนที่หลวงตาบอกว่าผู้หญิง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  ครอบครัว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 อะไรเงี้ยก็จะแบบ เออ <laughs> แต่ว่า พอมันเข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศ มันไม่ได้เกี่ยวกับวัย มันไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรอะค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยก็คือมันคือ ก็คือแบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เออมันเป็นความหลงอะค่ะมันเป็นความหลงเข้าใจผิด ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปรากฏ ว่ามันมีอยู่จริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมากมาย โดยเฉพาะโดยเฉพาะความ เชื่อว่ามันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวเรา มันเป็นของของเราอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ เราจะต้องดีกว่านี้เข้าใจมากกว่านี้หรือว่าเราจะต้องได้อะไรสักอย่างนึงเพื่อที่จะ เวลามาเนี่ยสมมติหลวงตาบอกว่ายึด ในใจเนี่ย ก็จะถามว่า อะไรจะทำให้สิ้นยึดมันเป็นการปักธงไว้อยู่ตลอดเวลา เออเข้าใจผิด ความเข้าใจถูกอยู่ที่ไหน คือเหมือนกับว่า เรา เรา แล้วก็เป้าหมายเราแล้วก็เป้าหมายเราแล้วก็เป้าหมาย โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นความปรุงแต่งขึ้นมา เหมือนที่หลวงตาบอกว่ามันเหมือนแบบ จุดพลุขึ้นมาแล้วก็ดับไปจุดพลุขึ้นมาแล้วก็ดับไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าอะไรที่จะทำให้เข้าใจเนี่ย คือ มันก็ต้องดู สำรวจตัวเองด้วยค่ะว่า อย่างตรงไปตรงมาค่ะเช่นถ้าสมมติว่าเออหลวงตาบอกว่ามีความทุกข์อยู่ในใจนะ มีอะไรเงี้ยมันก็จะต้อง ใส่ใจกับสิ่งที่หลวงตาบอก ไม่ใช่ไปใส่ใจกับ อย่างอื่นนะคะ แม้ว่าตอนนี้เราไม่เห็น เราไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์นะเราคิดว่าเราไม่ได้ทุกข์อะไรกับสิ่งข้างนอกอะไรแต่ถ้าหลวงตาบอกว่าเออมันมีความทุกข์อยู่แล้วมันหนีทุกข์มันกบทุกข์มันเอาใจสบายมาปิดบังอะไรเงี้ย ต้องใส่ใจในสิ่งที่ท่านพูด ว่ามันมีอยู่จริงอะค่ะ เพราะถ้าสมมติว่า ท่านบอกอย่างนี้แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจเรื่องวิสังขารเนี่ยธาตุรู้อะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราปล่อยวางเองอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นหนังเรื่องยาวมาก <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรเสริมไหมเนี่ยอาจารย์สามท่านเนี่ยกันอ่ะ เอาให้ชีโม
ครับขอโอกาสเจ้าค่ะพอดีเคยพี่มุ้ยเคยบอกไว้เจ้าค่ะเหมือนผู้หญิงที่แบบว่า ถ้าเราจะเอาจริงก็ให้ดู ปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นแม่เป็นแม่ชีอะค่ะ ว่าท่านเพียรยังไงท่านอยู่ยังไงแล้วก็ที่จริงที่เราคิดว่าผู้หญิงต้องนิสัยแบบนี้อะแต่เราลืมไปว่า ชาติก่อนๆเราก็เคยเกิดเป็นผู้ชายแล้วก็จะมีนิสัยแบบเข้มแข็งแข็งแรงแต่ทำไมเราไม่เอาจุดนั้น ที่เราแบบว่าลืมไปว่าเราเราก็มีลักษณะแบบนี้เอาขึ้นมาใช้แต่เรากลับเชื่อจริงๆว่าณปัจจุบันนี้เราเป็นเพศนี้อุปนิสัยต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้าไม่รู้ว่า ต้องทำยังไงเป็นยังไงอ่ะให้ไปอ่านปฏิปทาพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านเป็นแม่แม่เชียร์ค่ะว่าท่านมีเด็ดขาดแล้วท่านท่านใช้ชีวิตยังไงท่านทำยังไงทำไมท่านถึงเด็ดขาดแบบผู้ชาย เจ้าค่ะ
แอบแอบให้ตัวช่วยอีกอย่างนึง <laughs> แต่ว่านอกจากอย่างที่พี่โมบอกก็ก็ดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะชอบหลงไปกับความอ่อนแอในใจใช่ไหมคะแล้วก็ให้ จริงๆแล้วกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือความศรัทธา ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ศรัทธาในองค์หลวงตานั่นแหละจะเป็น องค์นำเป็น คือมันเหมือนกับเวลาเราศรัทธามันจะนำมาซึ่งกำลังใจ เพราะนั้นเราอย่าทิ้ง ศรัทธา แต่ปล่อยไปกับอารมณ์เมื่อไหร่ที่ทิ้งศรัทธาปล่อยไปกับอารมณ์อ่ะมันก็จะกลับไปสู่ อาสวะอนุสัยเดิมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรา คิดอะไรไม่ออกจริงๆในขณะที่ไม่ไหวจริงๆอย่าลืมศรัทธาแล้วก็ให้ศรัทธานั้นน่ะเป็นศรัทธาที่อย่างลงมั่นที่ใจ แล้ว ธรรมน่ะก็จะไหลเข้าสู่ใจเองไม่จำเป็นต้องใช้กำลังของตัวเราอ่ะที่จะโถมเข้าไป แต่เป็นศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ในหลวงตา ที่มีอยู่จริงๆณปัจจุบันนี้กับเราอยู่แล้วค่ะ นั่นอาจจะเป็นศรัทธาที่แท้จริง ที่จะหยั่งลงมั่นไม่จำเป็นต้องอาศัยกำลังของเราเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ค่ะ
สาธุ ได้คำตอบไปยังอ่ะตั้งหลายคนแล้วเนี่ยอะ เอาใหม่ไปที่อ่าใหม่อ่ะ เนี่ยหลายคนแล้ว ยังไม่ได้คำตอบเดี๋ยวระดมมาอีก
ขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ คือ หนู เริ่มเริ่มเข้าใจตัวเองอะค่ะว่า สิ่งที่ หนูผิดพลาดมานะคะแล้วก็หลวงตาบอกอะไรเนี่ยพื้นฐานความศรัทธาน่ะหนูมีเต็มเปี่ยมมานานแล้วกับหลวงตาแต่เพียงแต่หนูยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาเรียนกับหลวงตาเท่านั้น นะคะตอนนี้หนูยินดีที่จะรับฟังแล้วหนูขอซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าสิ่งใดที่หนู ผิดพลาดหรือหนูไม่เข้าใจหนูจะตอบโดยไม่มีความอายอะไรเลย ทั้งหมดเลยนะคะ หนูหนูหนูกล้าค่ะหนูผิดหนูไม่เข้าใจหนูก็จะบอกว่าหนูไม่เข้าใจ นะคะหนูขอโอกาสได้มาเรียนที่นี่เท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่แม่ชีบอกทั้งหมดเนี่ย หนูเริ่มเข้าใจว่าหนูจะต้องสังเกตนะคะใช้สังเกตเพราะเดิมอ่ะหนูติดตัวทำมาเยอะอ่ะ เพราะหนูทำเหมือนเอาตัวตนไปทำเนี่ยหนูติดมาเยอะเลยแล้วหนูก็ เข้าใจตรงตรงที่เอาตัวตนไปทำอะค่ะตอนนี้หนูก็ต้องใช้วิธีสังเกตเท่านั้น นะคะ หนูก็จะค่อยๆเรียนรู้ มีมีกำลังใจที่ดีค่ะ ว่าหนูจะค่อยๆเรียนรู้ ไปแต่สิ่งที่เมื่อสักครู่ที่แม่ชีปุ๊กเนี่ยบอกเนี่ย ลงแก่ใจหนูเลยอะค่ะ ว่า อย่า อย่าอย่าอย่าโถม อย่าเร่ง อะไรทั้งหมด คือใช้หนูหนู ในใจหนูลงว่าหนูต้องใช้วิธีสังเกต สังเกตที่หลวงตาบอกแล้วหนูก็จะสังเกตไปอะค่ะ เพราะว่าของเก่าที่หนูเคยไปเรียนกับหลวงตาเนี่ยต่อหน้าหลวงตา ที่สอนหนูอะ ความที่ในใจข้างในเนี่ยมัน มันตื่นเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะนะฮะ ต่อหน้าหลวงตาเนี่ยหนูฟังแล้วหนูกลับไปเนี่ย หนูไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่หนูพูดกับหลวงตาเนี่ย มันไม่ชัดเจนแต่หนูใช้วิธีไปฟังในเอ่อในใน ในไลน์อะค่ะแล้วหนูก็ฟังบ่อยๆสิ่งที่สอนหนูอะหนูจะฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆแล้วก็ใช้วิธีค่อยๆสังเกตสังเกตแล้วก็มันจะเห็นสิ่งที่หลวงตาสอนทุกครั้งอะค่ะ ค่ะตอนวันนี้สิ่งที่หนูจะต้องคือเอ่อเหมือนเหมือนทราบว่าจุดข้อ วิดพอยต์ของตัวเองอะค่ะที่หนูทำผิดอะค่ะคือ หนู ไม่ได้สังเกตตัวผู้พูดผู้พาก คือเห็นก็เห็นน้อยมาก คือคือที่ที่เวลาหนูฟังหนู คือปกติที่หนูอยู่อยู่ใน ในชีวิตประจำวันเนี่ยหนูจะไม่ค่อยได้ได้ได้พบ เหมือนกับอยู่กับตัวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้สิ่งที่กระทบอ่ะมัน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 น้อยอ่ะ คือไม่ค่อยมีภาษากระทบเพราะหนูไม่ได้ทำอะค่ะ ค่ะมันก็จะไม่ค่อย มีอะไรกระทบเข้ามาค่ะ
เออหลวงตาบอกก่อนแล้วก็ไปสังเกตเอาเนาะ คือตอนนี้โยมยังก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองโยมเนี่ย ตอนนี้โยม ก็ฟังหลวงตาฟังแม่ชีทุกท่านฟังหลายท่านออกมาช่วยพูดเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจความผิดพลาดเข้าใจเข้าใจ หนูหนูจะต้องกลับไปเพียรสังเกตหนูต้องไปพยายาม
อ๋อเข้าไปทำอีกแล้วค่ะ
ก็คือ โยมมันยังไม่เห็นความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวหนูตัวหนูตัวหนูเนี่ย ที่มันตั้งไว้ตั้งมั่นคงไว้ในจิต ตั้งมั่นคงไว้ในใจเลย ตัวหนูตัวหนูตัวหนูเนี่ย แล้วเมื่อเราตั้งตัวหนูมั่นคงไว้ในใจเนี่ยไม่ว่าเราจะทำกรรมวิธีใดไม่ ไม่ว่าจะทุกคนจะช่วยพูดยังไงก็ตาม อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำให้เราได้เราเป็น อ้าวพอมาอีกเขาก็บอกเขาจะผิดก็จะผิด ก็พยายามพูดใหม่อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขาก่อนเราก็ใจผิดคราวนี้เราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอกลับไป ไปสังเกตให้เราเนี่ย ได้รู้เห็นแล้วก็เราก็จะเป็นอย่างที่เราเข้าใจ อ๋อเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจเดี๋ยวเราจะรีบกลับไปสังเกตเราจะรีบกลับไปสังเกตเพื่อให้เราอะรู้เห็นแล้วก็เราเป็นจริงอย่างที่เราอะเข้าใจ อันนี้มันเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจค่ะ
เออไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจยังไง
คือคือยังฝังลากลึกว่ายังมีตัวเราค่ะ แล้วยังยังคิดจะทำมาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่อย่างนี้มันก็จะเล่นเขาเรียกอะไรนะวัวพันหลักงูกินหางใช่ไหม มาเสร็จแก้ใหม่ โอ้เขาก่อนมาที่แล้วไม่เข้าใจนึกว่าเข้าใจแล้วแต่เขาเนี้ยเข้าใจแน่นอนชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวจะรีบกลับไป รีบกลับไป รีบกลับไปใหม่ รีบกลับไปทำรีบกลับไปสังเกตเพื่อ
เพื่อตัวเราค่ะ
เออเห็นไหมเนี่ย แสดงว่าไอ้ที่เข้าใจเข้าใจมาทั้งหมดเนี่ยไม่เข้าใจว่ามันไม่มีตัวเรา แต่กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยเข้าใจ เดี๋ยวเราจะรีบกลับไป เราจะรีบกลับไปแล้วเราจะรีบกลับไปทำเราจะรีบกลับไปสังเกตเพื่อ เห็นไหม ไอ้ที่เราเข้าใจแท้จริงอ่ะไม่เข้าใจมึงก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่มีตัวเราไม่มีจิตหรือใจของเราหรอกมันมีแต่ธรรมชาติ มีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศแล้วก็ธาตุรู้มารวมกันหกธาตุมาเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วก็แตกดับกลับคืนเป็นสู่ธาตุตามธรรมชาติไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง
กราบขอบพระคุณหลวงตาที่เมตตาเจ้าค่ะ
หลายคนก็เป็นเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ธรรมดา เพราะเกิดมามันก็เลยยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเราตั้งแต่แรกเป็นจิตของเราเป็นใจของเรา เป็นวิญญาณของเรา คือมันเกิดมามันก็ยึดเลยว่าจิตนี้เป็นของของเรากายนี้เป็นของของเรา ดังนั้นเนี่ยมันจึงยากที่จะ ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นตัวตนเป็นของของเราจริงๆมันจึงยาก นอกจากมันต้องรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจจริงๆว่าสิ่งใดเกิดแม้แต่ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราของเราเป็นเพียงแค่สิ่งเป็นเพียงแค่สิ่งเกิดดับคือความคิดความปรุงแต่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปหาใช่เป็นตัวเป็นตนจริงๆไหมมันต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเหมือนดังตาเห็นรูปเรียกว่าญาณรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจเหมือนดังตาเห็นรูป ถ้าเราไม่เห็นรู้ด้วยใจรู้ด้วยใจมันก็จะเป็นความคิดความแต่มโนเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะพ้นจากความหลงได้มันต้องพ้นจากสังขารความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของของเราเพราะความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่ง เมื่อเห็นว่าความสังขารความปรุงแต่งมันเป็นสิ่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่ไม่เกิดไม่ดับเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไร ไม่มีอะไรเป็นตัวเรามันจึงเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นตัวเราไม่มีอะไรเป็นกายของเราเป็นจิตของเราที่เที่ยงแท้ถาวรไม่มี มีแต่เป็นสิ่งเกิดดับสิ่งใดเกิดแล้วสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดาเห็นสัจธรรมความจริงแบบนี้เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม นี่เราก็ระดมสรรพะกำลังผู้หญิงเท่าที่มี ใช่ไหม เท่าที่มี เนี่ย ถ้าหลายคนมีกำลังที่จะช่วยเราได้ มันจะทำให้พวกท่านเนี่ย ดูแลพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาต่อไปได้อีกเพราะเราก็แก่เฒ่าแล้ว พวกท่านทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเห็นในสัจธรรมความจริงด้วยใจรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจไม่ใช่มโนเอา ไม่ใช่ด้วยความคิดเอา แล้วพวกท่านจะเป็นผู้ที่รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ นั่นจึงให้ ผู้ที่มาปฏิบัติต้องเร่งทำความเพียรเร่งทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเข้าใจเข้าใจแต่จะเอาตัวเราไปได้ไปเป็นอยู่นั่นแหละเข้าใจเข้าใจแล้วจะเอาตัวเราไปทำไปได้ไปเป็นอยู่นั่นอันนี้แสดงว่ามันไม่เข้าใจ เพราะมันไม่มีตัวเราไม่มีจิตของเราจริงๆมันเป็นแต่ความคิดความปรุงแต่งความรู้สึกสร้างปรุงแต่งขึ้นมาเป็นตัวเราของเรา แต่แม้แต่มันจะปรุงมาเป็นตัวเราเป็นจิตของเราแต่มันก็เป็นแค่ความปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ เห็นได้ใจรู้ได้ใจแบบเนี้ยมันก็จะพบใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ พบใจพบธรรมนั่นแหละเรียกว่าพบใจพบธรรม ถึงใจก็คือกลายเป็นใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับโดยไม่มีผู้ยึดถือนั่นแหละ เรียกว่านิพพาน ตอนนี้มันก็มีอยู่แค่นี้แต่จะทำมีแค่นี้ มันคนไหนอ่ะ ที่พอจะ รู้ได้ใจเห็นได้ใจตรงนี้ก็อย่ามีความประมาทจะได้ช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ ก็ต้องฝากไว้กับพวกท่านนะ มัน มันพวกเรามาฟังธรรมไม่ใช่มาฟังเพื่อหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเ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 องอย่างเดียว มันทั้งภาระยิ่งใหญ่คือต้องรักษาพระพุทธศาสนาสืบทอดพุทธศาสนาไม่ใช่เรารักษาอย่างเดียวสืบทอดต่อให้คนอื่นได้ด้วย เหมือนหลวงตามาสืบทอดพุทธศาสนาต่อให้พวกท่าน ไม่ใช่เราหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองตัวเองตัวเองแต่นี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของธรรมชาติของจักรวาลของดวงจิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อมาพบพระพุทธศาสนา อันนี้มันจึงยิ่งใหญ่มันขอบเขตไม่มีสุดมาเพราะดวงจิตวิญญาณทุกดวง ถ้ามาถ้าไม่ได้มาพบพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า โอกาสที่เขาจะพ้นจากทุกข์มันไม่มี มันมันจริงยิ่งใหญ่มากเลยภารกิจนี้ในจักรวาล ดวงจิตวิญญาณทุกดวงก็ต้องพึ่งพวกท่านนั่นแหละ แต่ถ้าเรามัวแต่ประมาทเสีย ตัวเราเองก็หมกมุ่นแต่เรื่องตัวเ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 องเงี้ยหมกมุ่นแต่เรื่องญาติพี่น้องหมกมุ่นแต่เรื่องผัวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องหลานหมกมุ่นหมกมุ่นหมกมุ่นแต่เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าคับแคบ เป็นคนคับแคบ ไม่นึกถึงโลกผู้อื่นบ้างเลย ไม่นึกถึงพุทธศาสนาคุณของพุทธศาสนาคุณของพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระนิพพานคุณของพุทธศาสนา ไม่เมตตาทั้งตนเอง มีความเป็นอยู่ทำให้ตนเองเป็นทุกข์เดือดร้อนเบียดเบียนตนเองทุกข์เดือดร้อนไม่เมตตาผู้อื่น ตัวจิตวิญญาณทุกดวงที่เขาเนี่ยจะได้รับความ สงบร่มเย็นจากเราเขาก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเรายังไม่สงบร่มเย็นแล้วจะไปทำให้ใครก็สงบร่มเย็นได้ใจเราสงบร่มเย็นแล้วเนี่ย สงบร่มเย็นเพราะว่า มันสิ้นความหลงปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นแล้วมันจึงสงบร่มเย็น เมื่อสงบร่มเย็นแล้วดวงจิตวิญญาณทุกดวงแม้แต่ถ้าเขาเข้าใจไม่เข้าใจก็ตามไม่ว่าอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใดไม่ว่าอยู่ใกล้หรือไกลเพียงไหนเขาก็สงบร่มเย็น เขาสงบร่มเย็นได้แต่เพียงแต่ว่า มันเป็นความสงบร่มเย็นที่มีปัญญาหรือไม่มีปัญญาแต่เขาเข้ามาอยู่ใกล้หรืออยู่ในรัศมีหรือไม่ว่าเขาอยู่ไกลเพียงใดเขาก็สงบร่มเย็นได้แต่เป็นเพียงว่าสงบร่มเย็นมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาถ้าสงบร่มเย็นไม่มีปัญญาก็แช่อยู่ในความสบายใจจากไม่สบายใจก็สบายใจมาหาความสุขความสบายใจมาหาที่ไรนึกถึงทีไรก็มีความสุขใจสบายใจอันนี้ไม่มีปัญญา แต่มีปัญญาเมื่อใจสงบร่มเย็นแล้วก็เห็นไอ้บ้าอีบ้า เห็นความปรุงแต่ง ที่คิดปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของของเราขึ้นมาในความไม่มีอะไร แล้วก็ใจที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยที่เป็นความสงบร่มเย็นเนี่ยมันก็จะปล่อยวางไอ้บ้าอีบ้าที่คิดปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวเราเป็นของของเราไปเอง ก็เลยกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์ใจแท้ใจธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะเป็นใจที่ปราศจากผู้ยึดมั่นถือมั่น อันนั้นจะเป็นนัตถิสันติพลังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบจากความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นเป็นไม่มี อย่าเป็นผู้ที่คับแคบ อย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความคับแคบ จงเมตตาตนและเมตตาผู้อื่น เป็นเมตตาอัปปมัญญา เมตตาที่ออกจากใจที่เป็นสุญญตา เป็นพุทธะ เป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเป็นนิพพานธาตุเป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุเป็นธรรมธาตุนิพพานธาตุ เป็นเมตตาออกจากสุญญตา อันนั้นเนี่ยจึงเป็นความเมตตา ที่บริสุทธิ์เพราะว่าไม่มีตัวตนของผู้เมตตาและไม่มีตัวตนของผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์จากความเมตตา เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์ใจจริงๆแก่ปรารถนาให้ตัวเราและดวงจิตวิญญาณทุกดวง พ้นจากทุกข์ พ้นจากทุกข์โดยทั่วหน้ากัน เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้